สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้คือรายการแคโนนะครับ พายแคโนที่ บางกะเจ้านึกตั้งนานที่บางกะเจ้าบางนานอกนะครับ อันนี้จะเป็นสถานที่ที่เรียกว่าปอดของเมืองกรุงเทพนะครับ ผมก็จะพานักท่องเที่ยวเนี่ยโอ้ยเข้ามาเพื่อที่จะ
ระวังหมงจาก
โอ้อันตรายอันตราย อันนี้เรียกว่าต้นอะไรนะ
ต้นจาก
ต้นจากนะครับ
ลำพูลำแพน
นี่นะครับบรรยากาศ อยู่ข้างหลังนู่นเลยครับนักท่องเที่ยวของเรา ลูกค้าของเรา จะมีสาวสวยนะครับมาเป็นไกด์พายแคนูให้เรานะครับ <laughs> จะมีคู่แม่กับลูกอยู่ข้างหลังสุด พ่อกับลูก ลูกสาวสองคนนะครับนี่เป็นเอเจนต์ด้วยนะฮะ <laughs> อย่าลืมดูข้างหลังให้พี่ด้วยเด้อ
สบายสบายเดี๋ยวบังคับให้
ต้นนี้กินได้ไหมเนี่ย
กินได้ ใบ ทำเป็นหลังคาตัดจาก ใบอ่อนสูบบุหรี่ตากแห้งบุหรี่
บุหรี่ใบจากเหรอ
ลูกกินได้ ทั้งเชื่อม ลูกอ่อนก็หวานหวานอร่อย
อุ้ย
ไม่โดนไม่โด
<laughs>
น
เป็นกิจกรรมท่องเที่ยวของ ทางชาวฮอลแลนด์นะครับซึ่งเขานิยมในการพายเรือแคนูแล้วก็ปั่นจักรยานนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น สถานที่ที่สวยนะฮะของเมืองกรุงเทพนะครับไม่ไกลนะครับ ชาวกรุงเทพก็นิยมที่จะมา ปั่นจักรยานและพายแคนูกันช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเสาร์นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบนท้องฟ้าให้ดู ดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ นอนถ่ายกันเลยครับเพราะว่ากลัว ไม้จะตีหัวจากข้างหลัง <laughs> นี่นะครับต้นใบจากปกคลุม แม่น้ำนะครับ สวยงาม นี่ก็เคยเป็นไกด์แสนสวยของเรานะครับทุกครั้งที่พา นักท่องเที่ยวมานะฮะน้องจะต้องเป็นผู้นำพายแคนูแล้วก็ปั่นจักรยานนะครับ โอ้ <laughs> บอกเด้บอกเด้มันสิตีหัวอ้ายเด้
ไม่ตีนอนถ่ายอยู่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะไปใส่สกิมมิ่ง โอ้ ท้องฟ้านะครับวันนี้ ตัดแสงอาทิตย์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเป็นตัดผ่าน YouTube อีกทีหนึ่ง บรรยากาศบ้านเรือนริมคลองนะครับ ทั้งแบบ สไตล์เก่าสไตล์ใหม่นะครับ ทิ้งห่างลูกทัวร์มาแล้วนะครับพายหนีลูกทัวร์แล้ว สำหรับคนนำทางของเรานะครับชื่ออ้อมนะครับน้องอ้อมนะครับ คือไม่เคยตรงนะฮะอ้อมอย่างเดียวนะครับพายอ้อมไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> หรือไม่ก็ขี่อ้อมไปเรื่อยๆนะครับ อู้มีเรือขวางไว้หนึ่งลำจะเป็นเรือ อะไรครับเนี่ยเรือขายอาหารนะฮะ เรือกำปั่น ระวังเสาเด้อเสาสิตีหัวอ้ายเด้อ ว่าแล้ว
โอ้
ชนกันแล้วครับเรือชนกันแล้ว <laughs> Okay, you follow me. That we have to back again, paddle and to turn.
Hey, you have to pedal. You're not pedaling.
<laughs>
I have my daughter.
ไม่มันทวนน้ำหรือเปล่าเวลากลับ
เดี๋ยวพายกลับนี่สิจะทวนน้ำนิดๆแต่ตรงนี้น้ำนิ่งแล้วเพราะประตูน้ำให้เขาปิดไว้ค่ะ
เหรออ๋อ โอเค ต้องถ่ายประมาณ เกือบ10 นาทีแล้วก็ให้ตัดอีก
อ๋อ
ตัดต่ออีกแล้วก็เอาเพลงใส่เข้าไป บางช่วงก็จะ พูด ระวังสะพานตีหัวตากล้องนะครับตอนนี้ มาปรับมุมกล้องก่อน
ดีค่ะ
แถวนี้ใช่ไหมสวย นี่เราพายไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะพายกลับอีกรอบหนึ่งนะครับ กลับจุดไหน บรรยากาศร่มรื่นนะครับ มีที่เดียวใช่ไหมเรือแคโนที่นี่
มีที่นี่ที่เดียว
โอ้
ตรงนี้เดี๋ยวก็ถึงประตูน้ำแล้วนะคะ เราก็ถึงแค่นี้
ประตูน้ำเราก็เดินกลับใช่ไหม
ประตูน้ำก็เดินเข้า1 กิโล 200 เมตรอะ
ตอนนี้เรามาดู ว่าเราจะผ่านด่านนี้ได้ไหมครับต้องนอนนะครับ
พี่คุยลูกค้าด้วยปะคะ
หืม
บอกลูกค้าด้วย
จะกลับเหรอ หมุนกลับใช่ไหม โอเค
ให้เขาไปถึงประตูน้ำก่อนก็ได้
Moet wel opletten dat ik kijk.
Okay, so here is the dam. The dam will be closed. We have to return back again.
ชนได้สิบังคับข้างหน้าด้วยชน พี่บอกเขาด้วย
We return. ให้แขกกลับก่อนก็ได้
อ่า
Nou, een foto van hun maken.
Now
Dat is
you can go first.
Now we wait for. I will to make a picture for them.
มาแล้วครับ
Nou, een rondje maken.
ชนชน ชน
ให้เขาพายไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเราตาม
Okay, madam, you gonna return back there again. I gonna follow you. หืมหืม
อ่ะ กำลังถ่ายรูป ถ่ายรูปลูกค้า
ต้องหาอะไรมาตั้งตรงนี้ เอาไว้ถ่าย
ฮะ
เอาไว้ทดเสียบโทรศัพท์อะตั้งไว้นี่ จำไว้เงี้ย แล้วก็ หนีบโทรศัพท์ สวยครับ ใต้ต้น ใบจากนะครับ เราจะพายเรือ มุดใต้ต้นจากนะครับ นี่ บรรยากาศแบบนี้หา ยากครับในกรุงเทพ ส่วนที่เมืองกาญก็อีกแบบนึง
ชนชนชน
<laughs>
นะเดี๋ยวนะถอยหลังกลับ
เอาเปรียบสาวก็อย่างนี้แหละ เอา โอเค